แน่นอนค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ จะเป็น OFFSET ตัวสุดท้ายค่ะ มาแล้วนะคะ หน้าจอนะคะ เขาจะแสดงเป็น center แบบนี้มาให้เรานะคะ ให้เรานะคะนำเป้าปริซึมนะคะ ไปวางตรงจุดกึ่งกลางนะคะ หรือว่าจุด center ของวัตถุที่เราต้องการหาค่านะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับท่านที่ติดตามหนึ่งอยู่นะคะ จะเห็นได้ว่านะคะหนึ่งสาธิตโปรแกรม OFFSET ไปแล้วนะคะ ทั้งหมด สาม โปรแกรมนะคะ หรือว่า สาม อี พี นั่นเองค่ะ แล้วในตระกูล OFFSET เขานะคะ จะมีทั้งหมด สี่ โปรแกรมค่ะ แน่นอนค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ จะเป็น OFFSET ตัวสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือ COLUMN OFFSET นั่นเองค่ะ สำหรับโปรแกรม COLUMN OFFSET นะคะ ก็คือโปรแกรมการหาค่าจุดกึ่งกลางของวัตถุค่ะ โดยที่เรานะคะไม่สามารถทำการรังวัดไปณจุดนั้นได้โดยตรงนะคะ และสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ เราจะมาหาค่าจุดกึ่งกลางของประตูภายในร้านกันค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานเป็นอย่างไรบ้าง เราไปชมกันในคลิปเลยค่ะค่ะสำหรับการเข้าใช้งานโปรแกรม OFFSET นะคะ หลังจากที่เรานะคะเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะกดเข้าที่ปุ่มวัดระยะค่ะ โปรแกรม OFFSET นะคะจะอยู่ในปุ่มวัดระยะนะคะ จากนั้นนะคะให้กดเปลี่ยนหน้าเพจที่ เอฟ สี่ ค่ะ แล้วเลือกเข้าที่ OFFSET เอฟ หนึ่ง ค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาสาธิตนะคะ โปรแกรม COLUMN OFFSET นะคะ ให้กดเปลี่ยนหน้าเพจที่ เอฟ สี่ ค่ะ เพื่อไปยังหน้าที่ สอง ค่ะ COLUMN OFFSET จะอยู่ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ กดเข้ามาเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าจอนะคะ เขาจะแสดงเป็น center แบบนี้มาให้เรานะคะ ให้เรานะคะนำเป้าปริซึมนะคะ ไปวางตรงจุดกึ่งกลางนะคะ หรือว่าจุด center ของวัตถุที่เราต้องการหาค่านะคะ เมื่อเรานำเป้าปริซึมไปวางตรงจุดกึ่งกลางแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากด Mask ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องนะคะ เขาก็จะแสดงโชว์เป็นค่า left ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แสดงว่านะคะ เขาต้องการให้เรานะคะ หมุนตัวกล้องไปทางด้านซ้ายค่ะ เราก็ทำการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วหมุนไปทางด้านซ้ายค่ะ ค่ะ เมื่อเราหมุนตัวกล้องมาทางด้านซ้ายของวัตถุเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดเซตที่ เอฟ สี่ ค่ะ ตัวกล้องนะคะ เขาก็จะให้เรานะคะ หมุนไปทางด้านขวาอีกนะคะ เราก็ทำการคลายล็อกตัวกล้องค่ะ แล้วหมุนไปทางด้านขวาได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเราหมุนตัวกล้องมาทางด้านขวาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดเซตที่ เอฟ สี่ ค่ะ ตัวกล้องนะคะเขาก็จะคำนวณค่าระยะแนวราบมาให้เราค่ะ ให้เราดูที่ค่า เอช ดี นะคะ จะเป็นค่าระยะแนวราบของจุดกึ่งกลางวัตถุนะคะ จะอยู่ที่ หก เมตรนะคะ ยี่สิบเอ็ด เซนค่ะ หากเราต้องการดูค่าอื่นๆนะคะ ให้กดที่ปุ่มวัดระยะอีกครั้งค่ะ เขาก็จะแสดงโชว์เป็นค่า วี ดี มาให้เรานะคะ ก็เป็นค่าระยะแนวดิ่งค่ะ เมื่อกดอีกครั้งนะคะ ก็จะเป็นค่า slope ค่ะ เราสามารถเรียกดูค่าพิกัดตรงตำแหน่งจุดกึ่งกลางของวัตถุนั้นได้นะคะ โดยกดที่ปุ่มเช็คค่าพิกัดค่ะ เขาก็จะแสดงโชว์เป็นค่าพิกัด เอ็น อี แซด ขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะ หากเราต้องการหาค่าจุดกึ่งกลางของวัตถุในจุดถัดไปนะคะ ก็ให้กด next ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ แล้วทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับการเข้าใช้งานโปรแกรม COLUMN OFFSET นะคะ ก็มีอยู่เพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ หรือจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะ ที่สาขารังสิตนะคะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number One จังหวัดสมุทรปราการก็ได้ค่ะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะ หนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ